กรรมนั้นเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์เรา ได้กระทำให้เกิดเรื่องขึ้นเองโดยไม่มีการยับยั้งชั่งใจ แล้วก็ไม่เคยมีจิตใต้สำนึกที่เตือนตัวเองให้พึงระลึกถึงคำว่ามรณานุสติ ก็หมายถึงให้นึกถึงความตายเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเราเองไม่ให้ประมาท พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ว่าทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนัตตา และสอนให้มนุษย์ทุกผู้ทุกนามได้เชื่อเรื่องเวรกรรมหรือกฎแห่งกรรมว่าเป็นเรื่องจริง ให้ยึดมั่นในความดีและความไม่ประมาทเพราะความประมาทก็คือหนทางแห่งความตายสถานเดียวจะเล่าเรื่องของนางผัน นางผันนี่อายุ50กว่า แกมีที่อยู่อาศัยแถวแถวบึงปรงสมัยก่อนนี้ยังไม่มีถนนไม่มีชื่อซอยแต่ปัจจุบันนี้ก็คือซอยประชาสำราญ2นางผันนี่ปลูกกระท่อมมุงด้วยจากอยู่ริมบึง แกมีอาชีพทำนาแกมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อผิน สองแม่ลูกก็ช่วยกันทำนาพอมีพอกินไปวันๆยามว่างก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นหมอตำแย ในสมัยก่อนนี่ยังไม่มีหมอ แต่ถ้าจะไปหาหมอหรือจะไปโรงพยาบาลก็เดินทางไกลมาก เมื่อเจ็บท้องใกล้คลอดก็ต้องอาศัยหมอตำแยเนี่ยเป็นหลักใหญ่ คืนนั้นท้องฟ้าแจ่มใสไร้เมฆมาบดบัง นางผันก็เดินนำหน้าโดยมีลูกสาววัย18เดินหิ้วตะกร้าใส่หมากพลู แล้วก็มีของอีกหลายอย่างเดินตามหลังผู้เป็นแม่ตัดคันนามุ่งหน้าตรงไปยังบ้านของทิดธงนะ ภรรยาของทิดธงนะเจ็บท้องใกล้จะคลอดเต็มที สายลมก็พัดผ่านตอนค่ำคืนมองเห็นต้นข้าวในนานี่ไหวพริ้วเป็นละลอกละลอก เมื่อเดินมาถึงบ้านของทิดธงก็ได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดนางผันกับลูกสาวก็เดินขึ้นบ้าน ซึ่งในขณะนั้นทิดธงกำลังคอยอยู่อย่างกระวนกระวายใจ พอเห็นนางผันเอาป้าเร็วเข้าอีพรมันแย่เต็มทีแล้วป้าเร็ว นางผันก็รีบเดินเข้าไปในห้องพร้อมกับลูกสาว นางผันนั่งลงข้างๆนางพรก็นอนบิดตัวไปมาอย่างเจ็บปวด แกก็ใช้มือกดท้องอย่างที่เขาเรียกว่ากล่อมท้องนะแล้วก็ส่ายหน้าเพราะว่าเป็นท้องแรกเขาเรียกว่าท้องสาว กระดูกเชิงกรานแคบคลอดลูกยาก ตามหลักของแพทย์จะต้องผ่าออก แต่ในชนบทจะไปหาแพทย์ที่ไหนกันแล้วก็ต้องอาศัยหมอตำแยนี่แหละเป็นที่พึ่ง ส่วนนางผันก็เชื่อมั่นว่าในฝีมือของตัวเองก็เลยทำให้เกิดความประมาท เรื่องแค่นี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับแกแกก็พยายามข่มท้องเพื่อให้เด็กกลับหัว แต่เด็กก็ไม่ยอมกลับหัวจนนางพรได้รับความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแล้วก็เริ่มมีอาการอ่อนเพลียส่งเสียงร้องตลอดเวลา นางผันก็พยายามกดท้องจนเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยช้ำ เพื่อจะพยายามเอาเด็กออกให้ได้ และในที่สุดก็เหลือวิธี สุดท้ายแกก็พูดปลอบใจนางพรจวนจะออกแล้วนะทนอีกนิดนะ แกเอามือสอดเข้าไปซึ่งเด็กก็เคลื่อนตัวต่ำลงมาแต่ไม่ยอมกลับหัว พอแกเจอขาเด็กแกก็พยายามดึงแต่ก็ดึงไม่ออกเด็กทารกที่อยู่ในท้อง เริ่มดิ้นช้าลงเพราะว่าได้รับความเจ็บปวดสาเหตุเพราะว่าหมอตำแยทำผิดวิธี แต่แกก็ยังไม่ยอมละความพยายามแกดึงจนขาของเด็กทารกขาดติดมือออกมา เด็กทารกถึงได้ขาดใจตายในท้องก่อนที่จะออกมาลืมตาดูโลก เลือดสดๆนี่ไหลทะลักออกมาเป็นลิ่มเลยแกยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนหน้าผากแล้วบอกกับนางพรในขณะที่สติของนางพรจะขาดผึงเพราะความเจ็บปวดอย่างสุดแสน พรเอ้ย ลูกเอ็งตายซะแล้วล่ะมันตายในท้องมันถึงไม่ยอมออก นางพรแค่ได้ยินแว่วๆแล้วสติของแกก็ดับวูบลง นางผันก็ดึงเด็กออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็รีบเอาห่อผ้าขาวเพราะว่าทุกคนในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีความรู้ก็เชื่อว่าเด็กตายในท้อง ทิดธงก็รีบนำทารกไปฝังไว้ท้ายโคกหลังบ้าน และเวลาต่อมานางพรก็รู้สึกตัว และมารู้อีกครั้งว่าลูกตายในท้องก็เสียใจเป็นลมไปอีก จนเวลาผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งนางกลอยนี่ท้องได้6 เดือนเพราะถูกข่มขืนไม่อยากให้ใครรู้ เพราะว่าฝ่ายชายเขาไม่ยอมรับด้วยก็เลยแอบไปหาหมอผันหมอตำแยทำแท้งนางผันก็ไม่ได้นึกถึงบาปบุญคุณโทษเพราะความโลภมาบังตา แกก็รีบทำแท้งให้โดยการบีบท้องจนกระทั่งเด็กในท้องตายก่อนที่จะมีอวัยวะครบถ้วน ทำไมหมอตำแยถึงได้มีกิเลสที่พอกหนาไม่ได้คิดถึงบาปหรือว่ากฎแห่งกรรมที่กำลังจะหมุนเวียนมาถึงเลย ภายในใจของแกมีแต่ความโลภนะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมดีและกรรมชั่วของแต่ละบุคคลที่ได้กระทำ อย่างเช่นนางผันนี่คงจะไม่ยอมรับว่ากฎแห่งกรรมนะมีจริงแกคิดอยู่อย่างเดียวก็คือเงินเงินเงิน จะบาปจะกรรมก็ช่างขอให้ได้มาซึ่งเงินตัวเดียวเพราะว่าเงินคือพระเจ้า แกไม่ยอมใช้สติปัญญาตรองดูว่ากรรมนะมันมีจริง หลังจากนั้นแกก็รับทำแท้งเรื่อยๆมา จนกาลเวลาผ่านเลยไปแล้วก็ตัวนางผันเองก็ชราภาพมากแล้ว แทนที่แกจะหันหน้าเข้าวัดวางมือจากสิ่งเหล่านี้ไปแกก็ยังทำมันต่อไป ก็เพราะคำว่ากิเลสและความโลภแกก็ไม่ได้สนใจ แกก็ได้แต่พอกพูนความชั่วมากขึ้น บาปกรรมหรือว่ากฎแห่งกรรมซึ่งแกคิดว่าไม่มีตัวมีตน คนเรื่อง เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะเป็นคนโง่งมงายเนี่ยแกคิดอย่างนั้น เย็นวันนั้นนางผันก็เกิดความรู้สึกว่าตัวเองมึนๆในสมองแล้วก็เริ่มตาลาย แกกำลังจะเดินขึ้นบ้านแต่แล้วแกก็ล้มลงหมดสติอยู่ตรงตีนบันไดบ้าน เป็นเพราะความชราของแกเปรียบไปก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งแล้วก็ผลแห่งกรรมนั้นตามทันมาถึงแก ขณะที่ร่างกายเริ่มอ่อนแอลงโดยที่ตัวแกก็นึกไม่ถึงแกหมดสติไปนาน พอรู้สึกตัวแกก็ขยับร่างกายไม่ได้ซะแล้ว แกเป็นอัมพาตต้องพยายามอยู่อย่างนั้นยิ่งนานวันเวรกรรมก็ตามมาสนองแกอย่างทันตาเห็น แกต้องนอนจมอยู่บนที่นอนเก่าๆกาลเวลาก็ผ่านไปผ่านไปเหมือนติดปีกบิน นางผันหมอตำแยก็มีอาการแย่ลงทุกขณะ แขนขาก็ลีบเล็กลงผายผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ตานี่ลึกโหลแห้งผากนอนไม่หลับเพราะเมื่อตัวแกหลับตาลงครั้งไหน แกจะมีอาการสะดุ้งตื่นดวงตาที่แห้งผากแทบจะไม่มีน้ำไปหล่อเลี้ยงนะลืมโพลง เพราะว่าแกจะเห็นพวกวิญญาณหรือว่าโอปติกะที่ยังล่องลอยเพราะความแค้นคอยมาทวงชีวิต เพื่อให้ตายตกไปตามกันเพื่อจะได้ไปชดใช้กรรมที่ทำเอาไว้ในนรก บางครั้งแกก็เผลอหลับไปแกก็จะต้องมีอาการสะดุ้งมีอาการเช่นเดียวกัน แบบเนี้ย แต่คราวนี้แกเพ้ออย่าไปร้องกันที่อื่นกูหนวกหูกู แกพูดจบก็ยกมือเหี่ยวแห้งมีแต่หนังหุ้มกระดูกขึ้นอุดหู แกได้รับความทุกข์ทรมานอย่างเหลือทน กรรมตามทันแกเข้าแล้วยังไม่ทันจะตายเพื่อนบ้านไม่มีใครสนใจเพราะแกไปทำคลอดให้ใครส่วนมากเด็กตายแทบทุกรายไป คืนนั้นตรงกับวันพระขึ้น15ค่ำท้องฟ้าสว่าง ลมพัดเย็นสบายแต่ว่านางผันนี่นอนดิ้นรนไปมา ยกมือปัดป้องคล้ายๆจะมีคนเข้ามาทำร้ายปากก็พูดไปให้พ้นอย่าเข้ามานะออกไปออกไป ชั่วครู่ไอ้เจ้าทูตมรณะหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกนกแสกหรือว่านกผีนกแห่งความตาย มันบินมาเกาะอยู่บนหลังคาบ้านมันส่งเสียงร้องดังแหลมเล็กบาดแก้วหูในยามค่ำคืน เสียงแซกแซกแซก ร่างยายหมอตำแยสะดุ้งเฮือกกระตุกดิ้นไปดิ้นมาปากก็พร่ำเพ้ออย่ากูไม่ไปกูไม่ไปกับมึง ร้องอยู่เช่นนั้นจนเวลาผ่านไปถึงเวลาค่อนคืน วาระสุดท้ายของยายหมอตำแยก็มาถึง แกก็เริ่มมีอาการหอบหายใจทีๆแล้วก็ลมหายใจก็ขาดหายเป็นห่วงห่วง อกแห้งๆของแกสะท้อนขึ้นขึ้นลงลงตาลืมโพลงเสียงเด็กทารกดังลั่นแงแงแงไม่มีใครได้ยินนอกจากแก เด็กทารกทั้งหลายก็มายืนรุมล้อมแกแต่ละคนใบหน้าบูดบึ้งดวงตาแดงฉานด้วยความแค้น แกก็เกิดอาการเกร็งกระตุกตามแขนตามขา ลมหายใจก็เริ่มเบาลงตามลำดับ ริมฝีปากที่จีบย่นกระตุกแล้วในที่สุดวิญญาณบาปของหมอตำแยก็หลุดลอยไปจากร่าง โดยมีลูกสาวคอยดูแลอยู่นะ แม้กระทั่งในงานศพของแกก็แทบจะไม่มีใครไปร่วมงานด้วย นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เล่าให้ฟังเพื่อเป็นการสั่งสอนลูกหลานให้กลัวบาปกรรม ชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมานั้นล้วนแต่ต้องเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครจะหลีกหนีกฎแห่งกรรม อันเป็นตัวควบคุมไปได้มันขึ้นอยู่กับแรงบุญแรงกรรมที่ติดตามตัวเรามาแต่ชาติปางก่อน มันจะตามมาสนองแก่บุคคลเหล่านั้นไม่ช้าก็เร็วแล้วก็ทันตาเห็นจริงๆถ้าเราฝักใฝ่ความดีเราก็จะไปในทางที่ดีแต่เราฝักใฝ่ในความชั่วมันก็จะยิ่งถลำตัวลงไป เพราะว่าแรงกรรมนั้นมันมีอิทธิพลมากเหนือจิตใจของบุคคลทั่วไป อย่างที่ผู้ใหญ่เขาชอบพูดว่าทำดีนั้นยากแต่ว่าทำชั่วนั้นมันง่ายนิดเดียว วิถีชีวิตของมนุษย์ต้องเดินไปตามกฎแห่งกรรมซึ่งเป็นผู้กำหนด การเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปเป็นกฎของธรรมชาติ ศาสนาทุกศาสนาละสอนให้เราเป็นคนดีละเว้นความชั่ว ดังศาสนาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสั่งสอนให้มนุษย์เราทำความดีเมื่อตายไปหรือว่าสิ้นอายุขัยก็จะไปในทางที่ดี แต่ถ้าเราแต่ทำแต่ความชั่วนรกอเวจีก็รอเราอยู่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงไปได้ สร้างความดีไว้เป็นเกราะป้องกันไม่ให้ไปตกนรก ทุกสรรพสิ่งย่อมเกิดขึ้นได้เสมอทุกอย่างมันอยู่ที่ใจแล้วก็การกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น เรื่องนี้คงเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้บ้างไม่มากก็น้อย ไม่ใช่เชื่องมงายแต่ให้พิจารณาตามหลักของความจริงหรือว่ากฎแห่งกรรมนะ คุณธรรมค้ำจุนโลกในช่วยเหลือเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ตัดความโลภโกรธหลงเสียให้สิ้นเท่านี้ทุกชีวิตก็จะมีแต่ความสันติสุข เมื่อไปทางไหนก็จะมีแต่มิตรไม่ใช่คู่อาฆาตกันเจอหน้ากันก็จะฆ่ากัน เมื่อทุกผู้ทุกนามยึดมั่นในศาสนา ทุกอย่างก็จะไม่มีการแข่งแย่งชิงดีซึ่งกันและกัน มองเห็นหนทางและแสงแห่งธรรมตลอดไปตราบนั้นมนุษย์โลกก็คงจะสงบสุขลงบ้างนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับผีผีสางสางที่จะเล่าต่อไปนี้ครับ เป็นเหตุการณ์เมื่อครั้งที่หลวงพ่อเนียมวัดน้อยตำบลโคกครามอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีท่านยังมีชีวิตอยู่ ข้อมูลความจริงที่เกิดขึ้นได้มาจากหนังสืออัตประวัติ ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยซึ่งพิมพ์เผยแพร่โดยท่านพระสมุทองอาบจิตตปัญโย เจ้าอาวาสวัดโพเจริญตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้เล่าเรื่องก็คือคุณลุงคำมณีอินซึ่งท่านล่วงลับไปแล้วท่านเป็นศิษย์ใกล้ชิดคนหนึ่งของหลวงพ่อเนียมครับ ลุงคำเล่าว่าที่บ้านโคกคราม พื้นที่เดียวกันกับที่วัดน้อยตั้งอยู่มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งรักใคร่ชอบพอกัน ผู้ชายชื่อรอดผู้หญิงชื่อสี ต่อมาฝ่ายหญิงหนีตามมาอยู่กินกับฝ่ายชายเพื่อครองชีวิตคู่เป็นสามีภรรยากัน แต่ความรักความใคร่อันดื่มด่ำซาบซึ้งของผัวหนุ่มเมียสาวคู่นี้ ไม่เป็นที่พอใจของพ่อแม่ฝ่ายชายเอาซะเลย ดังนั้นแทนที่จะยินดีให้ลูกชายพาลูกสะใภ้มาอยู่ร่วมเรือน พ่อแม่ของหนุ่มรอดกลับให้สองผัวเมียไปปลูกกระต๊อบอยู่ด้วยกันที่กลางนา แถมยังห้ามไม่ให้ลูกสะใภ้เข้าไปเหยียบที่เรือนหลังใหญ่ เป็นการแสดงความรังเกียจอย่างเปิดเผย ตอนแรกๆหนุ่มรอดก็ยังถือว่าความรักที่มีต่อเมียในยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะมาขัดขวางได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกนึกคิดก็เริ่มคลอนแคลน เพราะเวลากลับไปบ้านพ่อแม่ทุกครั้งก็มักจะถูกคำพูดกรอกหูว่าเมียของตัวไม่เหมาะสมที่จะอยู่กินด้วยกัน เมื่อได้ยินพ่อแม่ค่อนแคะวิพากษ์วิจารณ์ความบกพร่องของเมียต่างๆนานา หนุ่มรอดก็ชักเป๋ไปเหมือนกัน ยิ่งถูกตอกย้ำซ้ำซากนานเข้า หนุ่มรอดก็พลอยเชื่อไปตามคำพูดของพ่อแม่ อยากจะเลิกร้างห่างหายไปจากเมีย ก็ไปค้างบ้านพ่อแม่ครั้งละนานๆปล่อยให้เมียสาวเฝ้ากระท่อมอยู่เพียงคนเดียว ตอนนั้นสีตั้งท้องอ่อนๆแต่ไม่ได้บอกผัวเนื่องจากน้อยอกน้อยใจที่ผัวแสดงท่าทีจะทอดทิ้งไม่สนใจใยดี ทั้งๆที่ตัวเองยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อติดตามมาอยู่ด้วย วันหนึ่งหนุ่มรอดก็แวะมาที่กระท่อม สีก็ออกปากขอผ้าขาวม้าที่เคียนเอวไว้ บอกว่าจะเอาไว้ห่มเวลานอนตอนกลางคืน นายรอดก็ให้ไปเพื่อตัดความรำคาญและคิดไม่ถึงว่านั่นคือสิ่งสุดท้ายที่สีขอ เพราะว่าในคืนนั้นสีได้ใช้ผ้าขาวม้าของรอดผูกคอตายกับกิ่งไม้ใหญ่ใกล้ๆกระต๊อบที่เธออยู่เพียงเดียวดาย ศพของสีหญิงสาวผู้อาภัพถูกนำไปฝังไว้ในป่าช้าด้านที่ใกล้ทางเดินผ่านไปผ่านมา ส่วนหนุ่มรอดก็กลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ในหมู่บ้านตามเดิม เรื่องราวของสีก็ค่อยๆถูกลืมไปในที่สุด ชีวิตหนึ่งของผู้หญิงสาวที่ตัดสินใจผิดพลาดหนีตามผู้ชายจิตใจโลเล อาจจะเหลือเพียงตำนานซึ่งไม่มีคุณค่าให้ระลึกนึกถึงแต่อย่างใด หากไม่มีใครไปกระตุ้นให้วิญญาณที่อยู่อย่างสงบในป่าช้าเปล่าเปลี่ยวตื่นขึ้นมาอาละวาด เรื่องก็มีว่านายสม เป็นหนุ่มในหมู่บ้านโคกคราม ที่นิสัยไม่เป็นมงคลแก่ตัวเองเอาเสียเลย นั่นก็คือชอบกินเหล้าเมาสุราอยู่เป็นอาจิน เวลาเมาไม้ก็มักจะทำอะไรเอะอะโวยวายเป็นที่น่ารังเกียจรำคาญของคนที่อยู่ใกล้ วันหนึ่งนายสมดื่มสุรากำลังมึนได้ที่เดินผ่านข้างป่าช้ากับเพื่อนๆคอเดียวกัน 2-3 คน มองเข้าไปเห็นหลุมศพของนางสีก็เกิดคึกคะนองอวดเก่งขึ้นมาทันที จัดแจงคว้าก้อนหินกว้างไปที่หลุมศพแล้วก็ตะโกนท้าทายทำนองไม่กลัวเกรงเป็นที่สนุกปาก แม้พวกเพื่อนๆจะห้ามปรามอย่างไรก็ไม่ฟัง ยังแสดงกิริยาหยาบคายลบหลู่ดูหมิ่นวิญญาณของหญิงสาวผู้อาภัพด้วยฤทธิ์เมา จนเพื่อนๆต้องลากให้เดินไปจากที่นั่น เพราะการกระทำของนายสมเสมือนไปปลุกวิญญาณของนางสีให้เกิดโทสะความโกรธขึ้นมา นับตั้งแต่วันนั้นผีตายทั้งกลมก็เปิดฉากอาละวาดทันที หากเป็นเวลาเย็นตอนโพล้เพล้แล้วมีใครเดินผ่านข้างป่าช้าเนี่ยจะถูกผีนางสีหลอกหลอนแทบสติแตกทุกรายไป บางครั้งจะปรากฏตัวเป็นหญิงสาวสวยเดินออกมาจากป่าช้า พอเข้ามาใกล้ๆร่างกายที่เป็นหญิงธรรมดาก็จะค่อยๆบวมพองเน่าอืดมีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลโทรมตัว คนที่เผชิญกับภาพน่าสยองขวัญอย่างนั้นก็แทบจะขาดใจด้วยความกลัววิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีผีอย่างไม่คิดชีวิต สำหรับนายสมนั้นโดนผีนางสีตามหลอกหลอนแทบเสียสติขนาดอยู่ในบ้านตัวเองผีนางสียังตามไปหลอกถึงในบ้าน กล่าวคือพอเปิดประตูห้องนอนเข้าไปจะนอน ก็เห็นร่างนางสีมีพระขาวม้าผูกคอห้อยตองแต่งกับขื่อกลางห้องลิ้นจุกปากในตาถลนจ้องมองเขม็งอย่างอาฆาตมาร้าย นายสมถึงหงายหลังตึงหมดสติคาที่ บางคราวนายสมไปกินเหล้าเดินผ่านบริเวณที่เปลี่ยวตอนกลางคืน ปรากฏว่าผีนางสีมายืนขวางทางเอาดื้อๆถ้าการแสดงตัวของนางสีเป็นรูปร่างของคนธรรมดาก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่นางสีมาปรากฏให้เห็นด้วยสภาพเน่าเฟะไปทั้งตัว เล่นเอานายสมแหกปากร้องโวยวายด้วยความกลัวเหมือนคนบ้า จนชาวบ้านต้องหิ้วตะเกียงออกมาดูกันเป็นแถวผีนางสีถึงได้หายไป นายสมตัวก่อเหตุกลัวผีนางสีแทบเสียสติทนอยู่ที่บ้านโคกครามไม่ไหวต้องย้ายไปหนีไปอยู่บ้านญาติที่ตำบลป่าเริก กระนั้นวิญญาณอาฆาตของนางสีก็ยังไม่ยอมเลิกลา ยังตามไปโผล่หน้าให้เห็นเรื่องป่าเริกทำเอานายสมจับไข้หัวโกรนเลี่ยนเตียน ทั้งที่ยังเป็นหนุ่มอยู่แท้ๆไม่เพียงแต่นางสีจะจ้องหลอกหลอนเล่นงานนายสมด้วยความโกรธแค้น วิญญาณผีตายทั้งกลมยังอาละวาดไปทั่วจนชาวบ้านแทบจะไม่กล้าออกจากบ้านในตอนกลางคืน พอตกค่ำพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วทั้งหมู่บ้านก็จะเงียบเชียบผิดกว่าแต่ก่อนเนื่องจากมีแต่คนอยู่ในบ้านใครบ้านมัน ที่ท่าน้ำหน้าวัดน้อยเวลาน้ำลงในน้ำจะแห้งแทบจะติดก้นคลอง คนเดินข้ามได้สบายๆเพราะน้ำสูงไม่เกินหัวเข่า บางแห่งเห็นพื้นก้นคลองเป็นสันดอนยาวเหยียด เรือขนาดใหญ่ที่แล่นผ่านบริเวณนี้ต้องจอดคอยให้น้ำขึ้นถึงจะไปต่อได้ เวลาใกล้ค่ำพวกชาวเรือที่จอดเรือคอยเวลาน้ำขึ้น ก็มักจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินลุยน้ำข้ามไปฝั่งโน้นข้ามไปฝั่งนี้ แม้แต่ตอนค่ำมืดแล้วผู้หญิงคนเดิมก็ยังเดินให้เห็น พวกชาวเรือก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปากว่าพระวัดน้อยนี่วุ่นวายกสีกา กระทั่งคนละแวกวัดได้ยินคำพูดจากปากพวกปากเสียถึงได้บอกให้รู้ว่าผู้หญิงคนที่พวกชาวเรือเห็นน่ะคือผีนางสี พอรู้ความจริงว่าอะไรเป็นอะไรตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครนำเรือมาจอดเกยแห้งบริเวณหน้าวัดน้อยอีกต่อไป หากบังเอิญน้ำลงแล้วเรือติดก้นคลองเจ้าของเรือก็จะพยายามเข็นเรือให้พ้นหน้าวัดน้อยไปไกลๆหรือเมื่อเห็นน้ำลงมากกะว่าคงจะไม่พ้นหน้าวัดน้อย เจ้าของเรือก็จะจอดคอยน้ำขึ้นไม่ยอมไปอยู่ใกล้ๆวัดน้อยอีก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะกลัวผีนางสีนั่นเอง ในตอนหลังในผีนางสีคงจะหาคนหลอกยาก เนื่องจากชาวบ้านไม่ยอมออกจากบ้านยามค่ำคืน ก็เลยอาจหาญกำเริบบุกเข้ามาหลอกพระเณรถึงในวัดน้อย พอตอนกลางคืนพระเณรอยู่ไม่เป็นสุขกันละเพราะผีนางสีอาละวาด บางครั้งมาเคาะฝากุฏิบ้างโผล่หน้ามาให้เห็นตรงนอกหน้าต่างบ้าง บางทีก็ปรากฏตัวให้เห็นข้างโบสถ์ศาลา พระเณรจึงต้องนั่งจับเจ้าอยู่แต่ในกุฏิไม่กล้าออกไปเดินเพ่นพ่านอีกต่อไป เดือดร้อนถึงหลวงพ่อเนียมเมื่อมีพระเณรไปฟ้องท่านว่าผีนางสีเข้ามาหลอกถึงในวัด หลวงพ่อเนียมก็บอกกับพระเณรว่าจะเรียกผีนางสีมาว่ากล่าวให้เลิกทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเสียที หลังจากนั้นผีนางสีก็หายเงียบไปไม่ปรากฏว่ามาแสดงตัวหลอกหลอนใครอีก แล้วก็ไม่มีใครทราบว่าหลวงพ่อเนียมท่านทำอย่างไร จึงกำราบผีนางสีจนหมดฤทธิ์ นอกจากผีนางสีที่บังอาจอาละวาดล่วงเกินเข้ามาถึงในวัดน้อย ลุงคำยังเล่าว่ายังมีผีดุตัวอื่นๆอีกเช่นผีอีปากแหลม ผีอีปากแหลมนี่เริ่มแรกมีศพผู้หญิงคนหนึ่งลอยน้ำมาติดอยู่ที่ท่าน้ำวัดน้อย สภาพที่เริ่มขึ้นอืดดูไม่ได้อยู่แล้วฟันของศพยังยื่นยาวออกมาผิดปกติ เด็กวัดก็เลยเรียกศพลอยน้ำมาว่าอีปากแหลมพระเณรเกิดเวทนาก็นำศพขึ้นมาฝังให้ในป่าช้า แต่แทนที่อีปากแหลมจะสำนึกบุญคุณที่พระเณรเป็นธุระช่วยฝังศพจนเรียบร้อย กลับออกฤทธิ์ออกเดชหลอกหลอนพระเณรแทบจะหัวใจวาย แค่นั้นยังไม่พอลามปามไปยุ่มย่ามกับหลวงพ่อเนียมท่านอีกด้วย โดยไปเคาะฝากุฏิท่านบ้างเกาฝาแกรกกรากแกรกกรากบ้าง คุณลุงคำขณะนั้นเป็นเณรทำหน้าที่อุปถากปรนนิบัติหลวงพ่อเนียม ลุงคำเล่าว่า เมื่อผีอีปากแหลมมารบกวนท่านหลวงพ่อเนียมก็ทำเฉยๆ เมื่อมันมาเคาะฝากุฏิบ่อยๆจนท่านรำคาญก็เอ่ยปากอีนี่อาละวาดอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ตั้งแต่หลวงพ่อเนียมพูดแค่นั้นผีอีปากแหลมก็หายเงียบไปไม่เคยมาแสดงตัวหรือว่าทำเสียงหลอกใครอีก สำหรับตัวคุณลุงคำเองก็เคยมีประสบการณ์ขนหัวลุกมาเหมือนกัน ตอนนั้นหลวงพ่อเนียมมรณภาพไปแล้วประมาณ50ปี แล้วเวลานั้นลุงคำก็มีอายุถึง70ปีแล้ว ตอนเป็นหนุ่มๆคุณลุงคำได้ลาสิกขาไปครองเพศฆราวาส มีลูกเมียตามประสาปุถุชนกระทั่งอายุล่วงเข้าสู่วัยชรา ท่านจึงมาที่วัดน้อยเป็นประจำเพื่อถือศีลปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แล้วก็มักจะนอนค้างที่วัดน้อยเสมอ ครั้งแรกที่เห็นผีจะจะก็คือคืนที่คุณลุงคำไปนอนอยู่ในวิหารเก่าคนเดียว หลังจากนั่งภาวนาเจริญสมาธิพอสมควรแล้วก็เตรียมตัวจะนอน ทันใดนั้นก็มีสิ่งหนึ่งหล่นลงมาจากเพดานวิหารตรงหน้า ห่างจากที่คุณลุงคำนั่งอยู่ประมาณ2 วา สิ่งที่หล่นลงมาคือเด็กตัวจิ๋วขนาดตุ๊กตาตัวเล็กๆสูงแค่คืบกว่าๆมีหน้าตารูปร่างลักษณะเป็นเด็กธรรมดาเหมือนเด็กทั่วไป ไม่ใส่เสื้อผ้าร่วมสมัยแต่ว่านุ่งผ้าโจงกระเบนแบบโบราณ แล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอะไรเพียงแต่ตัวเล็กผิดปกติเท่านั้นเอง เด็กประหลาดนี่ยิ้มให้คุณลุงคำซะด้วย ก่อนจะวิ่งมาทางซ้ายมือวนอ้อมทางด้านหลังลุงคำไปออกทางด้านขวาแล้วก็วิ่งตรงไปทางประตูพระวิหารหายวับไป เด็กประหลาดที่เห็นน่ะเป็นผีอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ไม่ได้มาหลอกหลอนให้เกิดความหวาดกลัวคงจะมีเจตนาแค่มาล้อเล่น เพราะว่าก่อนจะหายไปยังถลกผ้าอวดก้นจิ๋วจิ๋วให้ดูซะด้วย แต่ผีหลอกคุณลุงคำที่น่ากลัวที่สุดก็คือเหตุการณ์หลังจากเจอผีเด็กมาแล้วไม่นาน คืนนั้นคุณลุงคำก็นอนอยู่ในพระวิหารเก่าคนเดียวเหมือนเดิม ขณะเอนกายนอนบนเสื่อมองขึ้นไปบนเพดาน พระวิหารก็มองเห็นตะเกาคู่หนึ่งไต่ลงมาจากอกไก่ของวิหาร ตะเกาก็คือตะขอเหล็กที่ เป็นมือถือที่คนจีนเขาใช้เกี่ยวกระสอบข้าวสารนะครับเขาเรียกตะเกา ปรากฏว่าตะเกาคู่นั้นไต่ลงมาตามฝาผนังเหมือนมีชีวิต พร้อมๆกันนั้นก็มีดวงไฟดวงหนึ่งลอยตามตะเกามาด้วย เมื่อตะเกาไต่ลงมาใกล้พื้น ดวงไฟก็ลุกโพลงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คุณลุงคำก็รู้สึกพรั่นพรึงเป็นที่สุดถ้าตะเกาผีตรงมาที่ตนก็ไม่รู้จะทำยังไง ขณะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือหลับตาปีสวดมนต์สวดคาถาเท่าที่จะนึกได้ แล้วก็นึกถึงหลวงพ่อเนียมให้ช่วยอย่างเดียว คุณลุงคำนอนใจเต้นโครมครามอยู่พักใหญ่ก็ลืมตาขึ้นมาดู ปรากฏว่าไม่เห็นอะไรอีกตะเกาและดวงไฟหายไปหมดแล้ว คืนนั้นถึงได้นอนหลับหลับตื่นตื่นกระทั่งรุ่งเช้า และตั้งแต่นั้นก็รู้สึกขยาดที่จะไปนอนในพระวิหารเก่าคนเดียวอีก ครับนั่นก็เป็นเรื่องของคุณลุงคำที่ได้เล่าไว้แล้วก็บันทึกไว้ในหนังสือที่ว่านะครับ